สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องอาดามาตามลุงอึ่งพี่น้อง ลุงอึ่งฝันมีคนมาเหาะมาเขียนเลขให้โตเดียวพี่น้อง เรื่องมั่นใจงวดนี้เลขเขาต้องเข้าพี่น้อง ลุงว่าฝันแบบนี้มั่นใจเลขเขาแล้วพี่น้อง เพิ่นมาเขียนให้โตเดียวแข็งๆพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่า เพิ่นให้ลุงอึ่งตัวใดไปเลยค่ะ
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่นางบักไก่พี่น้อง <laughs>
ยังค้างอยู่เนาะ
หนูมาจากบ้านแม่น้องระดาได้ยินลุงว่าฝันได้เป็นโตพวกหนูแลนลอยมาเด้อนี่ลุง
อือฮึ
ให้เลขเขาให้ได้ค่าน้ำมันเด้องวดนี้เด้อ
ครับ
<laughs> ฝันจังไดลุงบอกให้ฟังนำแหน่
ฝันเมื่อคืนจุดธูปขอ
คืนวันพระน่ะ
คืนวันพระได้ฝันเป็นตัวว่าเลขสามเจ็ดเด้อเสื้อโลดว่าซั่น
ขอ ขอผู้ใดลุง
ขอภูมิบ้านแหละ
อันเราเราเราลุงคือส่วนหนูมาทายอยู่วัดเห็นละผล
ขออยู่บ้าน
อันนี้ทายอยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง
มาทายมาทายอยู่พุ่นมันคนหลายเสียงก็ดังเนาะ
อ๋อเสียงดัง
แม่นนกนึกเสียงดังมาทายอยู่นี่ก็ได้
บ่เงียบคืออยู่วัดมันบ่ลุง
แม่น
หนูก็นึกว่ามาทายอยู่วัดจังเขา
อืม
มันจังค้างเตอ
จังขัง
มันขังบ่ได้ฝันอยู่วัด
พวกหนูแลนออกมาถ่ายอยู่วัดเลย ผู้หญิงหรือผู้ชายลุง
เขาเขียนให้เลยเป็นผู้ชายเขียนไว้ถึงโต๊ะตัวว่าไงมึงเกิ่งเลยสามเจ็ด
อืมจ้ะ
เพิ่นว่าจังใด
นอนหลับฝันอีกก็ฝันอีกก็สามเจ็ดตัวเก่าหั่นแหละ
เอาเอาเอาเว้า
จนแจ้งเลยไหม
เว้าให้ละเอียดก็นี่กันนะ
ตัวเดียวแข็งๆเนาะ
อืม
ฝันมันมีสองตอนมันบ่คืนเดียว
สองตอน
ตอนแรกฝันว่าจังใด
ฝันว่าสามเจ็ดเด้อก็เลยนอนพลิกหมอนเสียงอีกก็สามเจ็ดตัวเก่าหั่นแหละเมืองเกิ่งอยู่ว่าซั่น
ตอนที่สองเพิ่นว่าจั่งใด
อืมเพิ่นว่าซื้อเอารถสามเจ็ดนั่นนะ
ผู้ชาย
บ่ได้ละผู้ชายบ่ได้บอกล่างบอกบนดอก
บ่บอกเลย
บ่ฝันแค่นี้สั้น
เห็นโตเพิ่นบ่
อืม
ๆบ่เห็นเพิ่นเขียนเลขให้แล้วเพิ่นก็หนีถอยหนี
ได้ยินแต่เสียงอ่า อืม
สามเจ็ดว่าซั่นตัวบักใหญ่
คนแรกคนแรกบ่ได้เขียนห้องบอก
บ่เขียนไว้หั่นแหละเขียนตั้งไว้เทิงโต๊ะหั่นแหละ
ตัวสีแดงหรือตัวสีดำ
ตัวสีน้ำเงินนี่แหละบ่แดงน้ำเงินธรรมดาสามเจ็ด
สามเจ็ดตั้งไว้ทั้งโต๊ะ
แม่น
อันอัน
ตัวเดียวเลย
ฝันคืนเดียวฝันสองรอบ
กันสองรอบใกล้สิแจ้งรอบหนึ่งรอบดึก
รอบ รอบเด็กที่เพิ่นเขียนไว้ทั้งโต๊ะ
อืม แล้วก็นอนก็ไปฝันอีกเห็นเลขตัวเก่าหั่นแหละสามเจ็ดคือเก่า
อืม ค่ะ
อืมเบิ่งคักแล้วเป็นเลขสามเจ็ดบ่ลุง
อืม เบิ่งคักแล้วแม่นชัดเจนดีสามเจ็ดนั่นแหละ
บ่บ่มีเลขสามตัวบ่ค่ะ
ตัวเดียวเลย บ่บ่มี
เพิ่นบอกให้ซื้อเอาเด้อบนหรือล่างก็บ่บอก
ซื้อเอาเลยสามเจ็ดนั่นตัวเดียวเพิ่นว่านั่นน่ะเขียนไว้ให้แล้วนะ
ซื้อเอาเด้อเขียนไว้ให้แล้ว
ถึงโต๊ะ เขียนไว้ให้แล้วถึงโต๊ะตัวมึงเกิ่งว่าซั่น
ตัวเบอร์เกิ่ง
เออตัวบ่ใหญ่ไหมจำ
ก็สามเจ็ดแบบบบว่ายังไงเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะก็สามเจ็ดเลยหมดจ้ะ
สามเจ็ดนี่แหละชัดเจนเลย
อ๋อ โอ้ชัดเจน
มันสั่นๆเมื่อคืนนี้
ก่อนจะนอนอธิษฐานว่าจังใด
อธิษฐานมาบอกเลขนี่เด้อ
แม
อืม่ ลูกหลานลำบากเด้อแต่ช่วงนี้เงินเบิดเลยเด้อ
ลูกหลานลำบากบ่มีเงินมีทอง มื้ออื่นก็สิ
ตอนนี้ก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดงานเนาะลุงเนาะ
อืม
บ่ได้เฮ็ด
บ่บ่มีงานได้แม่นบ่คะ
งวดนี้ก็บ่ทันได้ได้โตอยู่ซะดอกนอนฝันเลยแหมดึก
โอ้ยมื้อวานหนูไปลุงว่าอย่าฟ้าวมาลุงบ่ทันฝัน
ๆบ่ทันได้ฝันเนาะ
บัดนี้ยามเช้าตื่นมาบัดนี้โทรไปว่าฝันแล้วหนูก็เลยงงเอามื้อ
เมื่อคืน อืม ฝันแล้วแหมเออ
อืม
วานไปคือว่าบ่ทันฝัน
อืมฝันเมื่อคืนนี่แหละ
จ้ะคือวันพระได้อพี่น้องฝันจำได้คัก
ฝันคักฝันแน่ บ่ออกก็โพดแล้วเด้เนาะคันเป็นตัวปานนี้
ๆแม่น
คืนเดียวฝันสองรอบ
ฝันสองรอบ
แต่ว่าเลขตัวเดียวกันพี่น้อง
เลขตัวเดียวกัน
โอ้ยบ่ออกก็คักแล้วเนาะ
โอ้ย
อืมเลขหางเดียวพี่น้องเอ้ย
ออกบ่ หางเดียวมั้ย
ซื้อแค่กลับไปกลับมาเจ็ดสามสามเจ็ดสำนะ
สามเจ็ดนั่นแหละ
ให้ออกคือสามมันคือหนึ่งสี่เนาะลุงเนาะ
หนึ่งสี่
ให้ให้เขาเจ้าว่าลุงอึ่งกลับมาดังอีกรอบนึง
อืมเลขตัวเดียวไหม
เพิ่นบอกพร้อมแล้วเพิ่นก็เขียนให้พร้อมแม่นบ่
ประวัติศาสตร์
เขียนให้พร้อมตัวมึงเกิ้งอยู่
เขียนบ่ เขียนบ่เขียนธรรมดาบอกพร้อม
บอกพร้อม
ย้านเฮาเบิ่งผิดบ่ห
นั่นแหละเฮ็ดตัวมึงเกิ้งจังซี่แหละตัวบ่ไง
เขียนแบบนี้แล้วก็บอกว่าสามเจ็ด
อืม ไว้เทิงโต๊ะ
อืม
วางไว้เทิงโต๊ะเป็นกระดานนะ
โต๊ะสูงบ่
ก็พอดีนี่แหละนะยืนเห็นนี่แหละ
คันสูงหนู
บ่สูง
อืม
คันสูงหนูว่ามันสิเป็นบนบัดนี้แต่ว่าบ่ได้
วางไว้เทิงสูงเติบอยู่
เอา
จากสูงจากล่างจากบนล่ะพี่น้อง
ฟังเด้อแก้ว ฟังเด้อ เอฟ ซี
ซื้อไปเลยบนล่างสำหรับพี่น้องไอ้เลขตัว
ลุงอึ่ง
เออตัวเดียวเลขตัว
เดียวหางเดียวนะ
ฝัน
เดียว
สองฝันคืนเดียวกันฝันสองรอบเลขหางเดียวพี่น้อง
อืม
หายากเด้เนาะจังซี่เนาะ
บ่บ่ฝันโดนแล้วแบบนี้
ลุงว่ามาทายดวนดวนดวนฝันคักแล้วฝันเป็นโตบ่ออกกระโพดแล้วแล้ว <laughs> ทั้ง
เออแต่งวด โพดแล้วแต่ปีที่แล้วบ่ฝันเนอะ
ทั้งบอกสามเจ็ดทั้งเขียนให้กับสามเจ็ด
เขียนเนอะสามเจ็ดตั้งไว้เทิงโต๊ะให้เบิ่ง
อืม ตั้งไว้ให้เบิ่งเลย
อืม
มันโพดแล้วเด้เนาะ
อืม
จักสิวางใดล่ะเนาะ
งวดที่แล้วตีบ่เป็นซื่อๆก็สั่นก็ได้เลยเนาะ
บ่คันมันเพิ่นว่าเขียนไว้แล้วไปเบิ่งเอาก็สิว่าแน่เนาะอันนี้เพิ่นบอกพร้อมแล้วเพิ่นก็เขียนพร้อม
บอกพร้อมเขียนไว้พร้อมตั้งไว้เทิงโต๊ะนี่แหละเอาไว้นี่แหละว่าซั่นแล้วก็นอนตื่นมาไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็ฝันอีกไหมเอา
กลับมานอนฝันใหม่
ฝันไม่สองรอบเลย
ก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนี่แหละสามเจ็ดคือเก่า
ฝันใหม่รอบที่สองมันผู้เก่าบ่เว้า
อืม ผู้เก่าหั่นแหล้วยังอยู่เด้อสามเจ็ดหั่นว่าซั่น
อื
ซื้อเอาเลยว่าซั่นตั้งไว้เทิงโต๊ะ
อืม นำรถนะตัวเดียวหางเดียวนะพี่น้องเอ้ย
หางเดียว
ซื้อบนซื้อล่าง
หางเดียวโคโล
ฝันสั้นๆคืน
เท่านั้นแหละสามเจ็ดเจ็ดสาม
บ่ได้
วันพระพร้อมเนาะ
อืม
ขึ้นวันพาพร้อม
ตัวละห้าสิบบาทก็สองร้อย
มีแต่เสียงบ่เห็นโตเพิ่นเลยมาลุง
อืม บ่ เขียนตัวเลขไว้ให้ตัวมันเกิง
ก็สิบ่ลักลักษณะเดียวกันกับคนที่มาบอกหนึ่งสี่บ่
อืม
น่าน่าจะอันนั้นห้องบอกตัวนี้เขียนให้พร้อมเนาะ
อืมจะให้กี่ชัดเจนกว่าเก่าเนาะจ้ะเนาะ
อืมบอกเขียนไว้เป็นบอกเป็นตัวเลขเลยเด้อบ่ให้บอก
ป๊าด
ปัญหามันบ่เข้า
เนาะบ่ได้เอาปัญหาได้เด้นี่เอาเป็นโตเลย
บ่ งวดที่แล้วที่จริงก็เป็นเจ็ดเก้าหั่นแหละเพิ่นเห็นสร้างเนาะ
อืม แม่นแม่น
จ้า
โอ้ยตีบ่เป็นซื่อๆ
ตีบ่เป็น
ตีเป็นหยังกันเก้าหยังเก้าสี่
เก้าเก้ามื้อนี้ลืมเลย
เก้าเก้าแปดหรือเก้าสี่
มันมี มันมันอิหยังเพิ่นบอกเป็นโตมาหยังก็ลุงมัน
นี่ด่าว่าเจ็ดเจ็ดเด้อว่าซั่นเจ้าของรักหน่วยก็มาเก้าอยู่แล้ว
อิหยังเนาะของลุงอึ่งมาเบิ่งมาลงมัน
อืม
อืม
สี่เก้าหกหรือสี่หกเก้าอะลุง
อืมแม่น
อืม
งวดที่แล้วที่จริงสร้างมันเป็นเจ็ดพญาดาวอะ
คือมันเก้า
อืม
อิหยังนี่ล่ะ
พญาดาวแล้วลงอันนั้นแล้วบ่
เพิ่นฝัน
เพิ่นตีให้เป็นเจ็ดเจ็ดเด้อ
จ้า
อืมกับเก้านำระวางสิล่ะก็เจ็ดเก้าบ่ซื้อไหม
บ่ซื้อ
อืม
บ่ฝันก็ถืออยู่เด้ล่ะมันตีบ่เป็นบอกเป็นโตโลดบัดนี้เนาะ
ตีบ่เป็น เนาะอย่าให้ตีเถาะ
เออให้ตีเถอะบอกเป็นโตจังซี่แหละ
อืมเว้าไปโต้งสิแหละ
บอกเป็นโตแล้วยังบ่ได้ตียาก
อืม
แม่น
นะลุงหางเดียวเขา
หางเดียว
เขาเป็นเขารุดเป็นรุดบ่ได้ว่าหางเดียวเนาะเพราะมันบ่ได้ลงทุนหลาย
หลุดเป็นหลุด ซื้อบนซื้อล่างแค่นั้นแล้ว
คนทุนน้อยนี่
ทุนหน่อย
จัดเลยเนาะซื้อบนล่างแค่กลับมันมันบนล่างกลับมามันก็เป็นสี่ประตูพุ่นนะ
อืม แม่นแล้ว
แม่นบ่
สี่ประตู
สู้ตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนี่ย
บ่หนำซ้ำเพิ่นเขียนให้พร้อมเนาะแล้วเพิ่นก็บอกพร้อมกับตัวเดียวกัน
บอกพร้อมตั้งไว้ถึงโต๊ะตัวมือครึ่งใส่กระดาษสามเจ็ดตัวเดียวเลย
อืม
นอนฝันอีกก็สามเจ็ดตัวเก่าเอา
น่ะ
อืม
เลยอยากลองให้ เอฟ ซี มัน
หายากอยู่เด้อเนาะฝันคืนเดียวสองรอบ
แม่นหายาก
สองรอบก็ตัวเดียวกันเนาะ
อืม
บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นตัวอื่นแม่นบ่ลุง
มันเป็นตัวอื่น
อันมื้อนี้ฝันไปซื้อสลากกินแบ่งไว้ไป
ซื้อไปแล้ว
นั่นว่าแล้ว
ว่าน่ะซื้อไว้แล้วไง
ซื้อแล้ว
ถือมานำบ่นี่ลุง
เออ
ถือมานำบ่สลาก
บ่ได้ออกมานำบ้านในกระเป๋า
ป๊าดว่าแล้วว่าหนูว่าลุงไปแต่เช้าลุงบอกหนู
ซื้อแล้ว
อืม
ว่ามาถ่ายตอนแลง
ซื้อได้
ซื้อรถสลากกินแบ่งมาอย่ามันหายากเนาะ
เว้าบ่เว้าธรรมดาพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อไว้แล้วได้จักใบลุง
ได้สองใบ
มีอยู่แม่นบ่อยู่ในอำเภอเรานี่
มี มีเนี่ยอยู่ธาตุพนม
อืมซื้อได้งานทาสเลย
งานถาดนะ
เบิ่งเด้อพี่น้อง
หลายลอตเตอรี่หลายอยู่
ลุงอึ่งจัดไว้แล้วสองใบนะคะนะคะฝันคืนเดียวสองรอบหางเดียวโคโลหายากเด้อพี่น้อง
อืม มื้อแลงสิเสี่ยงอีกอยู่ทำฝันอีกก็สิซื้อไปซื้ออีกอยู่
อืม ฟ้าวหาซื้อเด้อพี่น้องเลขหางเดียว
ฟันดีอีกนำอีกตัวนี้มันบ่จ้ะ
นำอีกเนาะ
นะคะ นะคะสามเจ็ดหางเดียวเพิ่นเขียนให้บ่เขียนให้ซื่อๆบอกพร้อมนะคะเพิ่นย้านลุงเห็นเป็นแปดบ้าง
จักเห็นไปสามเจ็ดนี่เด้อนี่เด้อเขียนไว้ให้แล้วว่าซั่นย่างนี่
อืม
แต่ว่าอั่นบ่เห็นโตเนาะสิว่าคนก็บ่แม่นคันว่าผีบอกโหงคนบอกโหง
บ่บ่เห็น ภูมิบ้านบ่อยู่ในบ้านบ่
อืม
สิบ่กันสามสามเจ็ด
อยู่ในเรือนเนี่ย
แต่เป็นผู้ชายแม่นบ่จ้ะ
สาม
เป็นผู้ชาย
อ๋อ
ถ้าลุงบ่มีโตกันได้ติ
บ่บ่มีดอก
บ่กันแม่นบ่
งั้นยังให้ตรงๆเนาะ
บ่กันเลยเห็นตัวยุ่งๆจังซี่เนาะ
อืม อืม
บ่กัน
สามเจ็ดก็มีแต่เจ็ดสามสามเจ็ดเท่านั้นแล้ว
อืมกลับเท่านั้นแหละลงบนลงล่าง
กลับเท่านั้นแล้ว
อืม
อืม
เพิ่นบอก
บ่ต้องกันดอกตัวเดียวนี่
งวดนั้นเนาะงวดนั้นเพิ่นบอกหนึ่งสี่ก็
อืมบ่ได้กันเอาจังซี่เลย
ก็ออกหนึ่งสี่เลยเด้อแป้ง
อืม
เพิ่นบ่ได้บอกว่าบนว่าล่างเนาะงวดนั้นเนาะ
บ่ออกล่าง
เพิ่นเพิ่นฮ้องเนาะฮ้องบอกว่าซื้อเอาเด้อหนึ่งสี่
อืม
เออหนึ่งสี่คือสิบสี่ก็เพิ่นว่า
หนึ่งสี่หนึ่งสี่หรือสี่สิบสี่เออ
สิบสี่หั่นแหละ
เพิ่นว่าซื้อเอาเด้อสิบสี่เนาะเลขออกหนึ่งสี่ล่าง
อืม
บอกสามเทื่อไหม
งวดนั้น
บอกแล้วก็มาหอนออกมาทั้งออกมาข้างนอกเลย
อืมป้า
บ่แม่นคนเด้อพี่น้อง
บ่เป็นคนในผี
ผีภูมิอยู่นะ
ผีภูมิบ้านเนี่ย
แล้วพอสิมา
รอ รอสิแกล้งว่าแม่นบ่ลุง
เราสิแจ้ง
ฮ้องบอกลุงยามเช้ามาถามคนอยู่หน้าบ้านนะว่าผู้ใดฮ้องเมื่อคืนบ่มีผู้ใดรู้เนาะ
บ่มีผู้ใดฮ้อง
ลุงว่าผู้ใดฮ้องบอกเลขแล้วคือ ฮ้องเด็ก
ถือเบิดบ้านในงวดนะ
ตื่น ถือบ่ถือแต่คันหัว
<laughs> นัว
เลขตัวเดียวเนาะอ๋อเลข
ผู้เฒ่าอยู่วัด
แม่นหาง
ตัวเดียว
นี่ก็ถือคนละร้อยสองร้อย
เดียว
อืมเลขตัวเดียวหางเดียว
อืม
ตอนนั้นลุงเราถือแปดงวดซ้อน
เป็นงวดซ้อนนั่นแหละ
บัดนี้พ่อพ่องวดที่เก้าเลยมาขอ ขอเอาลงเพิ่นเลยได้หนึ่งสี่หางเดียวล่ะ
อืม
ถือหมดบ้าน
ถือบางงวดก็ถือฮอดบนฮอดล่างเด้ ฝันน่ะอยู่บ้านน่ะ
ถือบางงวดก็ถือบนถือล่าง
บ่บ่จักได้ว่าเขาลงคลิปก็ได้นะบ่รู้จักเด้
อืมโอ้จักมีแต่นำซื้ออย่างเดียวแม่นบ่จ๊ะ
อืมบ่มีเด้เนาะบ้านเรา
อ้าวพี่น้องงวดนี้ก็จัดเด้อหางเดียวโคโลสามเจ็ดนะคะฝันฝันสองรอบคืนเดียวฝันสองรอบสามเจ็ดนะคะ
บ่มีคนถ่ายคลิปเด้ช่วง
ลุงอึงจัดไว้แล้วนะคะ ขอบคุณลุงหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางงวดนี้
ครับขอให้เอฟซี
เอฟ ซี โชคดีนะคะให้ลุงอึงโชคดีนำกันเด้อค่ะ
โชคดีนำกันเลขตัวเดียวนี่ล่ะ บ่ได้หลายตัว
หางเดียวนะ ฟาดคัน
บ่รู้จักเราคนถ่ายคลิปเด้แต่ก่อนเนาะ ที่ไปถ่ายวีบ่ เป็นใหม่ๆหั่น
ถ่ายแล้ว
อืม